สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับเพจโปรดีอีซูซุเมโทร by พี่นันนะครับ ครับ ด้านหลังผมนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เอส Auto เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าคันนี้มีการตกแต่งพิเศษอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ครับ แล้วเรากลับมาพบกับตัว Spark หนึ่งจุดเก้า Auto ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราไปดูกันบ้างครับ คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ นอกจากตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยได้ได้มีการถอดกระบะเดิมออกนะครับ เพื่อทำการใส่กระบะพื้นเรียบ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในด้านท้ายที่สำคัญครับ กระบะพื้นเรียบอันนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เพราะใช้เหล็กอย่างหนาปู เรามาชมในส่วนของตัวรถคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า ยางบริดจสโตนนะครับ เป็นตัวเดิมนะครับ ส่วนตัวรถด้านหลังครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ จะเห็นตัวกระบะพื้นเรียบพื้นที่ใช้สอยกว้างเต็มนะครับ เปิดได้สามด้าน อ่ะมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนครับ สายบรรทุกต้องคันนี้ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเพลาลอยมาใหม่ครับ ใส่ล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นะครับ ยางเป็น สองห้าห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า เสริมแหนบน่าจะ สิบ เส้นครับ เพราะว่าคันนี้ใช้ใช้ในส่วนของการบรรทุกขนาด ห้า ตันนะครับ เท่าที่ถามลูกค้ามา ลูกค้าบอกขอบรรทุก ห้า ตันนะครับเกรดการเสริมแหนบก็แล้วแต่นะครับว่าจะบรรทุกกี่ตันนะครับ ทางร้านจะมีการแนะนำให้ว่า สาม ตันควรใส่เท่าไหร่ สี่ ตันเท่าไหร่ แล้วก็ ห้า ตันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ บรรทุก ห้า ตันขนาดนี้ สิ่งที่จะใส่ไป สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือในเรื่องของตัวโช้คครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนโช้คมาใหม่ถึง สี่ ตัวนะครับ นี่ จะเห็นจากด้านท้าย นี่ เปลี่ยนโช้คมาใหม่แล้วก็คันนี้นะครับ นอกจากใส่เพลาลอยแล้วเนี่ย เบรกมือยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฝาถังน้ำมันก็ใส่ได้เปิดได้ตามปกตินะครับ ครับ และอย่างที่เห็นครับในส่วนของตัวรถที่เราแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้คือสายบรรทุกอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ติดติดจะติดตามพี่นันนะครับ ก็จะเป็น by Isuzu Metro สาขาราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ YouTube Channel พี่นัน อีซูซุเมโทรนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือ Inbox เข้ามาที่ช่องทางของเพจโปรดีอีซูซุเมโทร by พี่นันได้นะครับ แล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อนิดนึง ศูนย์ หก สาม สาม หก ห้า หก ห้า สอง เก้า ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
ตามมาสิ